สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ที่วิวเขาหลวงรีสอร์ทนะคะ เราจะมาปรับปรุงพื้นที่นะคะ โดยการต่อท่อ PVC ค่ะ เพื่อนำน้ำนะคะ ไปใช้ในที่ที่เราต้องการค่ะ
อันนี้เราจะเตรียมเครื่องมือเพื่อจะไปตัดแป๊บตรงนู้นนะคะ
กาวนะฮะ ตามมาเลยครับ
ถอดใบเลื่อยออกมานะคะ แล้วก็ทำการเลื่อยค่ะ เพราะว่าที่มันแคบ
น้ำพุ่งแล้วเหรอครับเนี่ย
หลังจากที่เราตัดท่อน้ำแล้วนะคะ เราก็เอาแบบ three way นะคะ มาใส่ไว้ให้เขานะคะ แล้วก็ทากาว น้ำก็จะวิ่งไปตามนี้เลยค่ะ
ด้านหัวก๊อกนะครับ
ต้องทากาวด้วยใช่ไหมคะ
นี่นะครับ ฝั่งเดียวกัน ก็จะทาอีก เข้าไปนะฮะ ช่วยประคองนิดนึงครับ
ว้าว จะได้ล้างมือตรงนี้ได้นะคะ
ตึงท่อ
อันนี้จะเป็นจุดที่2นะคะ ที่เราทำ
วาล์วทางเดียวนะครับ
อันนี้คือเครื่องปั๊มน้ำนะคะ
สำหรับงานประปานะครับเรามีความจำเป็นจะต้องพันเทปนะฮะนี่เป็นไว้สำหรับกันน้ำซึมนะครับนะฮะรอบๆ ประมาณนี้นะครับ ดึงนะฮะก็ถึงจะเอามาเข้าเกลียวนะครับมันจะทำให้น้ำไม่รั่วซึมนะฮะบริเวณรอยต่อ ที่เป็นเกลียวนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับด้านหนึ่งนะฮะก็ทำเหมือนกันนะครับ การต่อปั๊มทางเดียวนะครับ สำหรับปั๊มน้ำอัตโนมัตินะฮะ อันนี้มันจะมีลูกศรบอกนะครับ ว่าปั๊มเข้าไปทางนี้นะฮะน้ำจะไม่ไหลย้อนนะลูกศร
อ๋อ
นะฮะ พอมันดูดนะครับ น้ำจะเข้าไป ส่วนตรงนี้มันจะติดนะครับ น้ำเข้า เราก็อีกอันมาต่อตรงนี้นะครับก็ต้องเริ่มครับเราก็จะมาร์กจุดนะฮะ จุดที่2ครับ
นี่ต้องทำความสะอาดเพื่อจะได้ทากาวใช่ไหมคะ
ครับ
เอาผ้าเช็ดนะคะลูบให้แห้งนะคะ เพราะว่าจะต้องทากาวติด
นะฮะ
ดูลูกศรให้ดีด้วยเนาะ
ตบเข้าไปฮะ เรียบร้อยครับ
ตัวนี้นะคะก็จะทำให้น้ำเนี่ยไหลทางเดียวเลยนะคะ
ก๊อกนะฮะอีกอันหนึ่งที่ไม่ผ่านปั๊มนะครับ อันนี้เราไว้ใช้สำหรับทำระบบน้ำหยดรดน้ำนะฮะ
หาไม้มาค้ำนะคะ
สนับสนุนโดย
เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองเปิดน้ำนะคะ วู้